กลับมาตีลันฟันแทงนิดๆได้ไหมครับอนุญาตไหมครับ
อนุญาตค่ะ
เราจะไปกันที่งานวันเกิด เราเรียกมันว่าวันเกิดแห่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
อืม ค่ะ
ย้อนกลับไปเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่หาดใหญ่ใช่ไหม
หัดใหญ่สงขลาค่ะอืม
ที่สงขลาที่สงขลา
อืมสงขลา สงขลา
มีงานวันเกิด งานหนึ่ง โอ้โห เออกระทึกคึกโครมสนั่นหวั่นไหว
ใช่
ไม่ใช่แค่ระดับ จังหวัดระดับภาคแต่สนั่นหวั่นไหวระดับประเทศนะ
ใช่แล้ว
ไปดูบรรยากาศงานวันเกิดวันนั้นสักนิดสิครับ
เขาจัดยิ่งใหญ่ขนาดไหน
แล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาเฉลยกันว่าเป็นวันเกิดใคร
ของใคร อ่ะ ไปดูซิเขาจัดยิ่งใหญ่ขนาดไหนเชิญค่ะ
ดูบรรยากาศ
ท่านผู้มีเกียรติครับ มาดู โดนบรรยากาศสุขสันต์วันเกิด โกตึกสมยศปลายด้วง ใช่ ใช่
ที่จริงนะที่จริงนะด้วยความเคารพที่จริงนะคลิปที่อยากให้เห็นมากที่สุดนะคือภาพอะไรทราบไหมฮะ
อืม อืม
คือในช่วงกลางวันกลางวันเนี่ยนะ
นางรำใช่ไหมอืม
ช่วงกลางวันกลางวันเนี่ย เจ้าของงานวันเกิดเฉลยกันไปแล้วล่ะคือโกถึก
โกถึก
สมยศไพรด้วงสสประชาธิปัตย์จังหวัดสงขลา
สงขลาค่ะ อืม
ในช่วงกลางวันกลางวัน
เขาก็จัดใหญ่นะ อืม
เขา ไประดม
นางรำ ใช่ป่ะ
จะเรียกนางรำก็ไม่เชิง
เหรอคะ
ไประดม
อืม
สาวสวย
อืม รู้
ประมาณด้วยสายตาหลายร้อยคน
พันเจ็ดสิบสองคน
พันเจ็ดสิบสองคน
อ่ะบอกให้เลยพันเจ็ดสิบสองคนเออ
ฟังให้ดีนะในช่วงกลางวันเนี่ยที่อยากจะให้ชมในช่วงกลางวันเนี่ยเขาไประดมสาวสวย
ใช่
พัน
เจ็ดสิบสองคน
ทำไมเป็นพัน
นี่นี่ถึงพันไหมถึงพันไหม
ทำไมต้องมีเศษเจ็ดสิบสองคนอันนี้ผมไม่แน่ใจแล้วก็ใส่ชุดทีม
อืม ใช่ค่ะ
แล้วก็ใส่ชุดทีมแต่งตัวเหมือนกันหมดแล้วก็นั่งยาวเหยียดเลยคิดดูสิครับว่าผู้หญิงแต่งชุดเดียวกัน
อืม
รวมกันในที่เดียวกัน หนึ่งพัน กลมๆคือ หนึ่งพัน คน แล้วก็ลุกขึ้นมา
นี่เห็นป่ะฟ้อนลำ
ฟ้อน แล้วก็ลุกขึ้นมาฟ้อน
อย่างพร้อมเพรียง
อย่างพร้อมเพรียงเหมือนซ้อมกันมาเป็นอย่างดี
ต้องซ้อมต้องซ้อมแน่นอน
แล้วว่ากันที่จริงพอไปถึงจุดหนึ่งเขาเปลี่ยนเพลงสามช่าขึ้น
อืม
สาวสวยเหล่านี้เธอก็เปลี่ยนจากฟ้อนมาเป็นแดนซ์
อ่าได้หมดค่ะ
สนุกสนานดูสิครับมองไปเนี่ยสุดลูกหูลูกตา
อ่า อันนี้แดนแล้วสนุกละอืม
นี่แดนละเห็นไหมฮะ
อ่าแดนละแดนละ อืมแต่ยังใส่ชุดเดิม
ค่าใช้จ่าย ค่าใช้จ่ายในการจัดงานระดมคนมาเป็นพันนี่คิดว่าจ่ายเท่าไหร่พอตกกลางคืนโอ้โหก็อย่างที่เห็นเนี่ย
ที่เห็นภาพไปแล้วภาคบันเทิงก็เต็มที่เหมือนกัน แล้ววันที่
โอเค
วันที่จัดรู้ไหมวันไหน ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
วันนั้นน้ำท่วมภาคใต้
ใช่บอกตรงๆวันนั้นน้ำท่วม สงขลาก็ท่วม
โอเคโอเคโอเคพอพอ
วันนั้นน่ะ
เราไปดูเราไปดู เอ่อ วี ไอ พี ที่ขึ้นเวทีกล่าวอวยพรโกถึกกันสักนิดหนึ่ง
มาจากหลากหลายนะ
ผมจะเริ่มจากคุณนิพนธ์บุญญามณีอดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยก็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 พี่ใหญ่คนหนึ่งของพรรคประชาธิปัตย์ในพื้นที่สงขลาก็ขึ้นกล่าวอวยพรแต่สาระที่กล่าวอวยพรนั้น
อ่า ไปร่วมงาน
ต้องฟังทุกคำนะ
อ่ะฟังเองดีกว่า
มันบอกเรื่องมันบอกเรื่อง
ฟังเลยค่ะ
ท่านสมยศพลายด้วง หรือว่าโกถึกของพวกเรา นะครับแล้วก็ท่านประธานกรรมาธิการ คมนาคมท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรท่านชนพัฒน์ท่านผู้สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจากนครศรีธรรมราช จากจังหวัด ฉะเชิงเทรา จากจังหวัดชลบุรี หลายจังหวัดนะครับ ชุมพรด้วยแล้วก็สุราษฎร์พัทลุง นะครับ มากันมากมายในค่ำคืนวันนี้ แล้วก็ท่าน ในฐานะเจ้าบ้าน ท่านวันชัย นะครับท่านนายกนครสงขลา เมื่อสักตอนหัวค่ำเนี่ยท่านนายกนครหาดใหญ่ นะครับท่านสาคร หลายท่านครับมากัน
โอเค
ทั้งนักการเมืองจากหลากหลายพื้นที่ข้าราชการด้วยพี่ดนัยมาหมด
โอเคสรุปนะ สรุปนะสาระไม่ใช่คำอวยพร
แต่
โกถึกแต่สาระอยู่ที่คุณนิพนธ์บุญยมณีบอกว่า
แขกในงานใครบ้าง
แขกที่มาในงานวันเกิดของโกถึกประกอบด้วยใครมาจากไหน
อืม
นักการเมืองท้องถิ่นนักการเมืองระดับชาติ ทางภาคใต้ เฮโลกันไปแสดงความยินดีกับโกถึก
ข้าราชการในพื้นที่ด้วย
โอเค นักการเมืองจากจังหวัดอื่นๆจากภาคอื่นๆจากพรรคการเมืองอื่นๆก็เข้ามาแสดงความยินดีด้วย
อืม
โอเค โกถึกอาจจะภูมิใจหัวใจพองโตภาพของโกถึกใหญ่โตมโหฬาร
ใช่อลังการไง
ก็เป็นเรื่องของโกถึก
แต่
แต่ชาวบ้านเขาน้ำตาไหลพราก ทำไมจึงน้ำตาไหลพรากโอเคก่อนที่จะไปน้ำตาไหลพรากไปดูคลิปอีกคลิปหนึ่งดีกว่า
อ่ะ เชิญค่ะ
ท่าน อดีตรัฐมนตรีนิพนธ์บุญญามณี ที่ผมเคารพ พี่น้องเพื่อนผู้แทน พี่น้องเพื่อน สมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลพี่น้องชาวเทศบาล พี่น้องชาวกำนันผู้ใหญ่บ้าน พี่น้องชาวสงขลา และพี่น้องชาวจังหวัดใกล้เคียงที่เคารพครับ ผมชื่อครูมานิตสังพุ่มครับเดินทางมาวันนี้ หนึ่งพันสองร้อย กว่ากิโลครับเพื่อมาให้กำลังใจกับชายคนนี้ครับชายที่ชื่อสมยศพลายด้วงครับหรือโกถึก มนุษย์ที่ทำหน้าที่ให้กับพี่น้องงานสภาเขาก็ทำเต็มที่ครับงานพื้นที่ผมก็ทราบว่าเขาทำเต็มร้อยเขามีแต่ให้ท่านรักษาเขาไว้นะครับคนนี้เป็นคนหนึ่งที่จะสร้างประเทศไทยและสร้างจังหวัดสงขลาถ้าไม่ดีจริงผมไม่มาหรอกครับที่มาวันนี้เพราะผมซาบซึ้งและภูมิใจในชายคนนี้ครับสมยศพลายด้วงและโกตึกครับขอให้โชคดีในวันเกิดขอให้สำนักงานแห่งนี้
โอเคโอ้ขนลุก
อืม ครูมานิตสสสุรินทร์เพื่อไทยนะเดินทางมาจากสุรินทร์
ขนลุก ขนลุก จากพรรคเพื่อไทยนะจากสุรินทร์นะ
พันกว่ากิโล
ข้ามน้ำข้ามทะเล ข้ามจังหวัดข้ามภาค
อืม
ข้ามมาแสดงความยินดีกับผู้ชายคนนี้
ค่ะ
ผู้สร้างประเทศไทย ผู้สร้างจังหวัดสงขลาขนลุก โอ้โห รักษาคนคนนี้เอาไว้ให้เป็นอย่างดี
อยากให้ดู อยากให้ดูอีกภาพหนึ่งเลยอ่ะ อืม
ด้วยความเคารพนะ ยี่สิบแปดพฤศจิกายนวันที่เขาจัดงานวันเกิดใหญ่โตมโหฬาร ตัดไปดูอีกภาพหนึ่งสิครับ ไปดูคลิปดังต่อไปนี้ครับ
เชิญค่ะ
ย้ำอีกที งานวันเกิด ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
โกถึก
ก็ถึงสมสมยศไพด้วง สสประชาธิปัตย์สงขลา
ค่ะ ค่ะ
คุณผู้ชมคุณผู้ฟัง จำได้ไหมครับว่า ยี่สิบแปด พฤศจิกา ภาคใต้น้ำท่วม
ค่ะ
เสียดายเราเตรียมอีกคลิปหนึ่งไม่ทัน อีกคลิปหนึ่งที่ตั้งใจจะนำเสนอเราจะได้เห็นภาพ ประชาชนช่วยประชาชนด้วยกัน
อืม
บินบรรลือฤทธิ์ นำกู้ภัย
ร่วมกตัญญู
ฝ่าน้ำท่วมเข้าไปช่วยคนแก่
ติดเตียง
ติดเตียงท่ามกลางน้ำท่วม
ใช่
ถึงชั้นสอง
ใช่ ไม่บ้านเขาอยู่ชั้นล่างแล้วเตียงเขาก็น้ำท่วมใช่ไหม
น้ำท่วม
ติดเตียง
ทีนี้แช่น้ำด้วย
ใช่แช่น้ำมาสองวันไม่ได้ทานข้าวด้วยทั้งคุณตาคุณยาย แล้วคุณยายเป็นผู้ป่วยติดเตียง
โอเค
คุณตาก็แช่มือสั่นเลยอะ
มันเป็นสองภาพอ่ะโอ้อเนจอนาถ
ที่มันคอนทราสต์กันมากเลยนะคะ กับภาพที่เห็นเมื่อสักครู่
เอางี้แล้วกัน เออก็ถึก ก็ถึกแน่มากก็ถึกใหญ่จริง ไม่เช่นนั้นงานวันเกิดมันคงไม่อลังการงานสร้างขนาดนั้น
อืม
แล้วก็ก็ถึกก็ใจถึงนะ กล้าจัดงานอย่างนี้ขณะที่ภาคใต้น้ำท่วมวินาศสันตโลตั้งหลายจังหวัด จังหวัดสงขลาบางพื้นที่ก็มีปัญหา นะ ยกให้เป็นงานวันเกิดแห่งปีก็แล้วกันนะครับ